ส่วนคนนี้ก็ยอด follow ก็มหาศาลอยู่เหมือนกัน
มหาศาลนะฮะแล้วก็ คนคอมเมนต์เอ่อต่อว่าก็เยอะด้วย
เออคอมเมนต์
โดยเฉพาะสมัยที่อยู่กับแมนยูนะคนคอมเมนต์ต่อว่าเยอะเหมือนกัน
คอมเมนต์ด้านลบก็จะเยอะหน่อยปอป็
เออนะครับ
อืม
อกบานะ
ครับ
ค่ะ
ปอป็อกบาก็เป็นคือดีกรีเขาก็แชมป์โลกแหละเพียงแต่ว่าชื่อเสียงเขาแหมมันเหมือนจะมันไปได้ไม่สุดอะนะอาจจะด้วยเรื่องไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยบางทีมันก็ดูแฟนบอลก็
อืม
บางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะล่าสุดเนี่ยก็เหมือนกับไปเจอเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับไปตรวจ ตรวจถูกสุ่มตรวจนะอ่าเขาเขาไม่ได้ลงเตะนะในเกมที่ยูเวนตุสต้นสังกัดของเขาเนี่ยชนะอูดิเนเซ่
ครับ
สามศูนย์ นะครับเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีชื่อเป็นตัวสำรองไม่ได้ถูกลงอ่าส่งลงสนามแต่ว่าในการตรวจหาสารกระตุ้นเนี่ยเขาใช้วิธีสุ่มสุ่มมาตรวจซึ่งป็อกบาเนี่ยก็เป็นคนที่ถูกสุ่มตรวจโดปนะครับก็ปรากฏว่าไปพบสาร
อืม
เทสโทสเตอโรนนะครับสารนี้ก็ได้ยินอยู่บ่อยๆนะในเรื่องของการโดปเนี่ยก็เป็นฮอร์โมนเพศชายในร่างกายที่อยู่ในระดับสูงเกินกว่าที่กำหนดไว้แต่ก็พอเจอเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องดูสินี่สีหน้าป็อกบาบอกว่า
อืม ค่ะ
เจอเจอเหรอนะครับก็ทีมงานก็จะต้องตรวจสอบทำการเช็คตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันนะก็สื่อจากอิตาลีก็คาดว่าถ้ามีความผิดจริงนะป็อกบาอาจจะโดนลงโทษแบน
อืม อืม
สองถึงสี่ ปีเลยนะ
อืม
ระดับปีนะก็โอ้โหไม่รู้จะเป็นยังไงต่อป็อกบาที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บนานแค่ไม่ได้เล่นต่อเนื่องเลยก็ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมายูเวนตุสก็ยังเจ็บฤดูกาลที่แล้วเล่นไปแค่สิบนัดในทุกๆรายการนะครับจากทั้งหมดรวมๆห้าสิบกว่านัดที่ยูเวนตุสเตะนะครับก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าผลการตรวจรอบสองเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม ยาวนะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะถ้าผิดจริงก็ก็ต้องตามมาด้วยบทลงโทษ
ยาวอ่ะ อืม
อืมแล้วโทษแบนเกี่ยวกับสารต้องห้ามนานด้วยนะพี่กุย
นะ หลักหลักเป็นหลักปีอะนะ
ใช่ค่ะ ปีอ่ะอืม
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆแล้วป็อกบาก็เหมือนกับเอาเอาเข้าจริงๆก็เป็นชื่อที่เริ่มจะถูกลืมไปแล้วล่ะเอา ในเขาไม่ได้ค่อยได้ไม่ได้สร้างผลงานอะไรเพิ่มเติมหลังจากที่ได้แชมป์โลกอ่ะนะหลังจาก
ครับ
อืม
นั้นก็จะมีปัญหาบาดเจ็บบ้างปัญหาส่วนตัวบ้าง นะครับภาพลักษณ์ของเขามันก็จะดูแบบเป็นไปด้านไปไปไปในด้านลบอะไรเงี้ยนะ
เนาะดูมีเรื่องมีราวอยู่
ใช่อะไรประมาณนั้น
นิดๆอืม
นะครับอ่ะก็รอดูกันต่อไปแล้วกันแฟนป็อก
ค่ะ
ครับ
บาก็เยอะอยู่นะอืม
ใช่อืม